สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่หลายคนสนใจมากนั่นก็คือ จิตวิทยาที่ทำให้คนรวย บางครั้งเราอาจสงสัยว่าทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องเงินงานและการใช้ชีวิต ในขณะที่คนอื่น ต้องดิ้นรนแม้จะพยายามเต็มที่แล้วก็ตาม สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือความร่ำรวยนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวข้องกับวิธีคิดวิธีใช้ชีวิต และการกระทำของเราวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกจิตวิทยา และแนวคิดเบื้องหลังความสำเร็จของคนรวยถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง ความคิดแบบเติบโต growth mindset เริ่มกันที่แนวคิดแรกที่สำคัญมากครับ คนที่ประสบความสำเร็จมักมีสิ่ง ที่เรียกว่า growth mindset หรือความคิดแบบเติบโตความคิดนี้หมายความว่าพวกเขาเชื่อว่าความสามารถหรือความสำเร็จสามารถพัฒนาได้ผ่านการเรียนรู้และความพยายาม ตัวอย่างเช่นเมื่อพวกเขาเผชิญกับความล้มเหลว พวกเขาไม่มองว่ามันคือจุดสิ้นสุดแต่กลับมองว่ามันเป็นบทเรียน เป็นโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปพวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดปรับตัวและลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าทุกครั้งที่คุณล้มเหลวคุณมองว่ามันคือโอกาสไม่ใช่ปัญหาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนการปรับความคิดเพียงเล็กน้อยตรงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว สอง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน Clear Goals ถัดมาเรามาพูดถึงการตั้งเป้าหมายคนรวยไม่ได้ปล่อยให้ชีวิตเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทิศทางพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและพวกเขาเขียนมันลงไป เป้าหมายที่ดีต้องมีความเฉพาะเจาะจง และวัดผลได้เช่นแทนที่จะบอกว่าอยากรวย ให้ระบุไปเลยว่า ฉันอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า และวางแผนอย่างละเอียดว่าคุณจะต้องทำอะไรเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายนั้น คนรวยใช้หลัก Smart Goals ครับ นั่นคือ Specific เฉพาะเจาะจง Measurable วัดผลได้ Achievable เป็นไปได้ Relevant เกี่ยวข้อง และ Time Bound มีกรอบเวลา ลองถามตัวเองดูครับว่าเป้าหมายของคุณตอนนี้ชัดเจนพอหรือยัง สาม การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี Good Financial Habits อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือนิสัยทางการเงินคนรวยไม่ได้ร่ำรวย เพราะโชคแต่เพราะพวกเขามีนิสัยทางการเงินที่ดีพวกเขาเริ่มต้นด้วยการเก็บออมพวกเขาอาจเก็บ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ในทุกเดือน และนำเงินนั้นไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าเช่นหุ้นกองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้พวกเขายังระวังเรื่องการใช้จ่ายมากคนรวยรู้จักแยกแยะระหว่างความจำเป็นและความต้องการพวกเขาไม่ได้ใช้จ่ายเงินกับกับของที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าแต่จะลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ให้พวกเขาในอนาคต สี่ การมองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ Opportunity Focus Thinking ในทุกวิกฤตคนรวยจะมองเห็นโอกาสเสมอครับลองสังเกต ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำหลายคนมองว่ามันคือปัญหาใหญ่ แต่คนรวยมองว่ามันคือโอกาสพวกเขาลงทุนในหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ ในช่วงที่ราคาต่ำและขายในช่วงที่ราคาสูง สิ่งที่คุณควรเริ่มทำคือฝึกมองหาโอกาสในชีวิตประจำวันถามตัวเองเสมอว่า ในสถานการณ์นี้ฉันจะได้เรียนรู้อะไร ฉันจะเปลี่ยนปัญหานี้ให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างไร ห้า การพัฒนาตนเองอยู่เสมอ Continuous Self Improvement การพัฒนาตนเองเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญครับคนรวย ไม่เคยหยุดเรียนรู้พวกเขาอ่านหนังสือดูคอร์สออนไลน์ และฝึกฝนทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอตัวอย่างที่ชัดเจนคือบิลเกตส์ที่อ่านหนังสือหลายเล่มต่อปี คุณอาจเริ่มต้นจากการกำหนดเวลาหนังสือวันละ สามสิบ นาทีหรือฟังพอดแคสต์ที่ให้ความรู้แบบนี้ทุกวันความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้นจะช่วยเพิ่มโอกาสในชีวิตของคุณ หก การจัดการเวลา Time Management คนรวยมองว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดครับ พวกเขารู้ว่าเวลาไม่สามารถซื้อคืนได้ดังนั้น พวกเขาจึงเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์มากที่สุด คุณอาจเริ่มต้นด้วยการใช้ปฏิทิน หรือแอปจัดการเวลาเพื่อวางแผนแต่ละวันและหลีกเลี่ยง กิจกรรมที่ไม่เกิดประโยชน์ เช่นการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียแบบไร้จุดหมาย เจ็ด การให้ generosity สุดท้ายคนรวยมักจะเป็นคนที่ใจกว้าง พวกเขาเชื่อว่าการให้เป็นส่วนหนึ่งของการได้รับพวกเขาอาจให้ความรู้ช่วยเหลือสังคม หรือบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และสิ่งนี้ไม่ได้แค่สร้างความสุขให้กับคนอื่น แต่ยังสร้างความสุขให้กับตัวเอง และเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาสำเร็จมากขึ้นในชีวิต ทั้งหมดนี้คือจิตวิทยา และแนวคิดที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของคนรวย ให้สำเร็จและมั่งคั่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำครับ ไม่ว่าคุณจะรู้มากแค่ไหนหากไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตั้งแต่วันนี้ทุกสิ่งก็จะเหมือนเดิม ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำมาแบ่งปันอีกในครั้งหน้าขอบคุณที่รับฟัง และเจอกันใหม่ ในตอนหน้าครับ